สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดหัวข้อเรื่องทำไมเล่น Dota 2 มาหลายปีถึงไม่เก่งขึ้น เพื่อนๆหลายคนนะครับ สงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้ เพราะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เคยเจอกับหลายคนครับที่มาถามผมแล้วบ่นกับผมว่าทำไมเนี่ยเล่น Dota มา 3-4 ปีแล้วเนี่ย ยังอยู่ Legend เท่าเดิมอยู่เลย ยังอยู่ Archon เท่าเดิมอยู่เลย โดยสาเหตุนะครับหลักๆเนี่ยมันก็จะแบ่ง ออกเป็น 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือความไม่สม่ำเสมอ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเล่น 1 เดือน 2 เดือน แล้วก็เลิกหายไปยาวๆเลย 2 เดือนนะครับ แล้วกลับมาอีก 2 เดือน กับอีกแบบหนึ่งครับ คือการเล่นโดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรในแต่ละเกมเลย มันก็เปรียบเสมือนกับเพื่อนๆนะครับ ไปโรงเรียนไปเรียนวิชาอะไรสักวิชาหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้อะไรเลย ถึงเวลาส่งงานก็แค่ลอกเพื่อน ถึงเวลาทำข้อสอบก็แค่ลอกการบ้านเพื่อน ซึ่งการลอก การที่ไม่ฟังแล้วก็ไม่เรียนรู้เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้น Dota 2 เองก็เช่นกันครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับเล่นอยู่ในเกม ยังเชื่อ Dota พัทเพื่อนๆยังไม่มีการวิเคราะห์เลยว่าทำไมเกมนี้ถึงต้องออกชิ้นนี้ ทำไมเกมนี้ถึงไม่ควรออกชิ้นนี้ นึกอะไรไม่ออกดู Dota พัท นึกอะไรไม่ออกออกแบบที่เคยออก อย่างที่หลายคนเข้าใจแหละครับว่า Dota 2 อะครับ มันเป็นเกมที่เล่นไม่เหมือนกันสักเกม ในแต่ละเกมอาจจะคล้ายกัน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ
Call me.
สำหรับ Hero Ember Spirit นะครับ ว่าทำไม
I am Ember Spirit.
เกมบางเกมถึงควรเล่น Maelstrom แล้วคุ้ม
Walk a warrior's way, lost within the maelstrom.
ทำไมเกมบางเกมเขา ถึงไม่เล่น Maelstrom กันแต่ไป Blade Mail กับ
Prepare for battle.
ทางด้านของเดโซ เพื่อนๆลองมองฮีโร่นะครับ หน้าตาแบบนี้สัก 2 ตัวนะครับ เวลาที่เพื่อนๆเจอในเลน
Yes.
เพื่อนๆจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าไอตัว Viper เนี่ยถ้าหลายคนรู้จักนะครับ มันจะมี skill ที่ชื่อว่า Corrosive Skin ไอตัว Corrosive Skin เนี่ยยังไม่รวม talent นะครับ ความต้านทานเวทมนต์เนี่ยสูงสุดถึง 25%เลย ถ้าบวก talent เราอัพเข้าไปอีกเนี่ยก็ รวมไปก็เป็น 40%นะครับ นี่ถ้ายังไม่นับออกไปออก Mage Slayer นะครับ แล้ว Ember ที่เล่นสาย Maelstrom สายคายะ สายอากิม จะทำ damage สู้ Viper ได้ไหมครับ เวลาเกมที่ Ember นะครับ เจอ AM หรือเจออย่าง 2 ตัวเนี้ย จริงเหรอครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่คิดแล้วก็วิเคราะห์ไม่ทำความเข้าใจฮีโร่ไม่เรียนรู้นะครับ ออกเหมือนที่เคยออกเชื่อตาม Dota Plus แล้วซื้อ Maelstrom มาเนี่ย Maelstrom นะครับ มี damage กายภาพแค่ 24 เอง ในราคา 2,700 แต่เวลาที่ตีนะครับ จะมีโอกาสติด Chain Lightning 30%ทำ damage เวท 135 ดูสิครับ AM เนี่ย เวลาอัพเต็มกับกันเวทถึง 45%ยังไม่รวมเพื่อนออกไปอีกต่างหากนะ เนี่ยครับถ้าเจอแบบเนี้ยถ้าเพื่อนๆไม่ทำความเข้าใจเกมไม่เรียนรู้ลอกการบ้านลอก Dota Plus ลอกโปรมาอย่างเดียวไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเกมนี้โปรถึงออก Blade Mail ทำไมเกมนี้โปรถึงออก Deso แล้วเล่นสายกายภาพ เพื่อนๆก็จะไม่มีวันเก่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เพื่อนๆเล่นเกม Dota 2 นะครับ เราจะต้องคิดแล้ววิเคราะห์ว่าเกมเนี้ยเราควรจะทำยังไงดีเกมเนี้ยเราพลาดตรงไหนแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับพอเรามี mindset แบบนี้มีวิธีเล่นแบบนี้โดยที่ไม่เชื่อ Dota Plus แต่มาจากการคิดวิเคราะห์เราลองผิดลองถูกลองเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆเข้าใจเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับพอเราเข้าใจเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเล่นเก่งขึ้นครับส่วนคนที่ยังคิดอะไรไม่ออกและลอกการบ้านเพื่อนเชื่อ Dota Plus ลอกโปรมาโดยที่ไม่ได้คิดวิเคราะห์เนี่ยให้หยุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังทำแบบนั้นอยู่ต่อให้เราเล่นไปอีกกี่ร้อยเกมกี่พันเกมเราก็จะไม่เก่งขึ้นครับเต็มที่เราก็จะได้แค่ความคุ้นเคยชินความชำนาญการใช้ skill ของฮีโร่แต่เราอ่ะจะไม่ได้เข้าใจเกมนี้มากขึ้นพอเราไม่เข้าใจเกมนี้มากขึ้นก็ไม่ได้เก่งขึ้นนั่นเองครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะโค้ช Dota 2 กับโค้ชตะวันนะครับเพื่ออยากจะเล่นเกมนี้สนุกขึ้นเข้าใจเกมนี้มากขึ้นและเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเพื่อไปแบกเพื่อนร่วมทีมหรือเพื่อนที่เล่นด้วยประจำนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Tawan Dota 2 ได้เลยนะครับส่วนค่าเรียนค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับสอน4ชั่วโมงนะครับในราคาเพียงแค่500บาทผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองเรียนนะครับเริ่มต้นที่4ชั่วโมงดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรียนเป็นชั่วโมงปลีกนะครับราคาตอนนี้จะอยู่ที่ชั่วโมงละ200บาทไอ้ชั่วโมงเดียวเนี่ยมันอาจจะสอนแล้วไม่เห็นผลนะครับในส่วนตัวที่ผมเคยสอนมาเนี่ยช่วง 3-4 ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงและจะเริ่มเข้าใจเกมมากขึ้นครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ